สำหรับหลายๆคนที่รอข่าวดีเกี่ยวกับยารักษาโควิดนะคะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการป้องกันการนอนโรงพยาบาลและป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะพี่กานต์มีการวิจัยมานำเสนอให้พวกเรานะคะการอัปเดตล่าสุดของบริษัท Pfizer เกี่ยวกับยาที่ใช้รักษาโรคโควิดที่ได้ผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะวันนี้พี่กานต์มีข่าวดีจะมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะซึ่งข่าวดีอันนี้ก็คือบริษัท Pfizer เนี่ยได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับยารักษาโรคโควิดนะคะซึ่งมีประสิทธิภาพในเรื่องของการป้องกันการเข้ารักษาในโรงพยาบาลหรือว่าการนอนโรงพยาบาลนะคะรวมถึงการป้องกันการเสียชีวิตและที่สำคัญนะคะการวิจัยนี้ยังอ้างอิงไปถึงการป้องกันการติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อโควิดกลายพันธุ์ซึ่งป้องกันได้เกือบทุกสายพันธุ์นะรวมถึงสายพันธุ์ที่คิดว่ารุนแรงที่สุดของตอนนี้นะคะก็คือสายพันธุ์โอมิครอนนี้ซึ่งในข่าวดีนี้ก็คือว่าบริษัท Pfizer เนี่ยได้ทำการวิจัยนะคะก็คือทำในสองเฟสนะก็คือเฟสหนึ่งซึ่งผู้เข้าร่วมวิจัยเนี่ยประมาณหลักสิบคนนะคะและก้าวเข้าสู่เฟสที่สองก็คือผู้ที่เข้าร่วมการวิจัยหรือว่าอาสาสมัครที่เข้าร่วมเนี่ยหลักหนึ่งร้อยคนนะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยพี่กานต์จะเล่าให้ฟังนะคะต้นก็คือว่าบริษัท Pfizer เนี่ยก็ มีการผลิตวัคซีนที่เกี่ยวกับการป้องกันเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆสุดเนี่ยมีการผลิตยาอยู่ตัวหนึ่งนะคะซึ่งใช้ในการรักษาโรคโควิดโดยตรงนะคะชื่อยาแพคโลวิดนะคะซึ่งเจ้ายาแพคโลวิดเนี่ยมีการทำการวิจัยของบริษัท Pfizer ซึ่งเข้าสู่เฟสสองและมีการยืนยันผลว่าได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่แบบว่าเกินคาดนะคะทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองนะก็คือได้ผลในการรักษาที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งในการวิจัยนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆเพราะว่าอาสาสมัครที่เข้าร่วมในการวิจัยในเฟสสองเนี่ยก็คือเป็นอาสาสมัครที่ไม่เคยได้รับวัคซีนตัวไหนเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะและได้รับการติดเชื้อหลังจากนั้นเนี่ยเขาแยกเป็นสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ใช้ยาแพคโลวิดนะคะในขณะที่กลุ่มที่สองก็คือใช้ยาหลอกก็คืออาจจะใช้เป็นแป้งอาจจะใช้เป็นวิตามินหรืออะไรอย่างนี้นะคะซึ่งไม่ได้มีตัวยาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาโรคโควิดเลยนะคะซึ่งในกลุ่มอาสาสมัครทั้งสองกลุ่มนี้คือคนที่ไม่เคยได้รับวัคซีนตัวไหนเลยและมีการติดเชื้อนะคะทีนี้เริ่มต้นจากกลุ่มแรกก่อนนะคะกลุ่มแรกเนี่ยมีจำนวนอาสาสมัครเนี่ยทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะคะหลังจากที่ได้รับเชื้อและตรวจพบว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้รับยาตัวนี้เนี่ยติดต่อกันสามวันนะคะซึ่งเจ้ายาตัวนี้เนี่ยมี คอร์สในเรื่องของการรักษานะคะ ซึ่งยาตัวนี้เนี่ยหนึ่งคอร์สของการรักษาก็คือให้ทานติดต่อกันสามวันนะคะ เช้าเย็นนะติดต่อกันสามวันนะคะ ซึ่งจากอาสาสมัครทั้งหมดเนี่ยหกร้อยเก้าสิบเจ็ดคนเนี่ยมีที่จะต้องนอนโรงพยาบาลแค่ห้าคนนะคะ และไม่มีจำนวนผู้เสียชีวิตเลยนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ใช้ยาหลอกนะคะ อาจจะเป็นแบบว่ากลุ่มใช้แป้งหรือว่าใช้วิตามินแทนแทนยาที่ใช้รักษาโควิดหรือว่าเจ้าพาโลวิกนะคะ ก็อันนี้เนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีอาสาสมัครทั้งหมดเนี่ยหกร้อยแปดสิบสองคนนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยหลังจากมีการติดเชื้อและได้รับยาหลอกสามวันนะคะ มีคนที่จะต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเก้าคนนะคะ และมีอัตราการเสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเก้าคนนะคะ ซึ่งก็เห็นแบบว่าความแตกต่างค่อนข้างจะชัดเจนในส่วนของการใช้แพคโลวิดนะคะ และการใช้ยาหลอกในการวิจัยของไฟเซอร์นะคะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยไฟเซอร์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการดำเนินการในเรื่องของผลิต แล้วก็การที่จะขอการอนุญาตจาก เอฟ ดี เอ สหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ยาตัวนี้นี่อย่างแพร่หลายในกลุ่มประเทศต่างๆนะคะ ของยารักษาโรคโควิดที่ตอนนี้เนี่ยที่มีการรับรองจาก เอฟ ดี เอ สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือมีอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือ Resdivir นะคะ Resdivir เนี่ยเป็นยาฉีดนะคะ ซึ่งต้องฉีดเข้าทางหลอดเลือดดำนะ ซึ่งหลายๆคนค่อนข้างจะวิตกกังวลกับยาตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องฉีดเข้าทางหลอดเลือดดำ เผื่อว่ามีผลข้างเคียงมันจะค่อนข้างจะรุนแรงมากกว่ายากิน แต่ว่าเจ้าแพคโลวิดเนี่ยเป็นยารับประทานนะคะ ซึ่งคอร์สเนี่ยค่อนข้างสั้นแค่สามวันนะคะกินวันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ ซึ่งประสิทธิภาพในเรื่องของการป้องกันการนอนโรงพยาบาลและการเสียชีวิต และที่สำคัญที่สุดเลยสามารถที่จะป้องกันสายพันธุ์โอมิครอนได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนที่เฝ้ารอกันอยู่ว่า เอ๊ะ จะมียาตัวไหนบ้างที่เราจะสามารถใช้ต่อกรหรือว่าใช้ต่อสู้กับเจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ค่อนข้างสูงขนาดนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งนะพี่การสรุปออกมาให้พวกเราฟังนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ